สวัสดีค่ะ สวัสดีครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ ครูนะคะนางสาวสุปริยาพุกภัยจิต ครูโรงเรียนวัดเซิงหวายประชารัฐอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพามาตะลุยนะคะ ข้อสอบ O-NET นะคะ ในสาระของวรรณคดีและวรรณกรรม นะคะ วรรณคดีและวรรณกรรมเดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดแรกที่เราจะได้เรียนเลยก็คือตัวชี้วัดม3/1 สรุปเนื้อหาวรรณคดีวรรณกรรมและวรรณกรรมท้องถิ่นในระดับที่ยากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนนะคะ วรรณคดีวรรณกรรมและวรรณกรรมท้องถิ่นมันแตกต่างและไม่เหมือนกันได้ยังไง วรรณคดีนะคะหมายถึงวรรณกรรมหรือหนังสือที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดีมีศิลป์และมีคุณค่าทางอารมณ์และมีความรู้สึกต่อผู้อ่านสามารถใช้เป็นแบบแผนและอ้างอิงได้ ใครเป็นคนยกย่องเขาเราว่าเขาแต่งดีมีศิลป์ก็คือ เขาชื่อว่าองค์กรวรรณคดีสโมสรนะคะสโมสร วรรณคดีสโมสรนั่นเองนะคะ ต่อมาวรรณกรรมแตกต่างจากวรรณคดียังไง วรรณกรรมก็คืองานเขียนทั่วไปเลยค่ะ งานเขียนทั่วไปอันเกิดจากความคิดจินตนาการเรียงร้อยนำมาบอกบันทึกขับร้อง และสื่อออกมาด้วยกลวิธีต่างๆ วรรณกรรมไทยแบ่งออก2ชนิดก็คือวรรณกรรมที่เป็นร้อยแก้ว วรรณกรรมที่เป็นร้อยแก้วก็คืองานเขียนที่ไม่มีรูปแบบแบบแผนนะคะ ไม่เหมือนร้อยกอง ถ้าเป็นร้อยกองก็คือต้องมีสัมผัสของจองมีรูปแบบแบบแผนของร้อยกองชนิดนั้นๆนะคะ ต่อมาวรรณกรรมท้องถิ่น วรรณกรรมท้องถิ่นคือวรรณกรรมมุขปาฐะ มุขปาฐะแปลว่าถ่ายทอดผ่านการพูด นะคะ การพูด นะคะ และวรรณกรรมลายลักษณ์อักษร ลายลักษณ์อักษรก็คือการจดบันทึก ที่ถ่ายทอดกันในกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดๆกลุ่มชนใดในท้องถิ่นท้องถิ่นหนึ่งมาเป็นเวลานาน ผู้เล่าหรือผู้เขียนเป็นคนในท้องถิ่นอย่างเช่น วรรณกรรมท้องถิ่นเรื่องนี้เรื่องนี้ วรรณกรรมในชุมชนนะคะต่างๆ โดยการบอกเล่าหรือเขียนบันทึกไว้ วรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยการร้องเพลงกล่อมลูกนะคะ ก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมท้องถิ่นเหมือนกัน นะวรรณกรรมท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องราวตำนานในเรื่องของท้องถิ่นนั้นๆ อย่างเช่นเรื่อง ไกรทอง นะคะ การวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดจากวรรณคดีและวรรณกรรม สารที่ได้จากการอ่านมีหลายประเภท เช่น บทความ บทวิจารณ์ข่าว เพลง บทร้อยกรอง เรื่องสั้น สารคดี นวนิยาย นิทาน วรรณคดี และวรรณกรรม ในเนี่ยที่เราอ่านสารมาเนี่ยค่ะสารแต่ละชนิดก็จะอยู่ใน สารอย่างสารชนิดนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของวรรณกรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวรรณกรรมเรื่องสั้นก็มีอาจจะมีบางเรื่องที่เป็นวรรณคดีสารคดีก็เป็นวรรณกรรมนวนิยายบางเรื่องก็เป็นวรรณคดีนิทานวรรณคดีวรรณคดีก็คือวรรณคดีนะคะเขาบอก ชื่อมันอยู่แล้ว การพิจารณาสารเนี่ยจึงต้องพิจารณาตามแนวทางการเขียนสารนั้นๆเช่นบทความมีลักษณะเขียนเป็นคำนำเนื้อเรื่องสรุปส่วนข่าวมีลักษณะเขียนเป็นพาดหัวข่าวพาดหัวข่าวรองสรุปข่าวและรายละเอียดของข่าว และที่สำคัญที่สุดคือต้องพิจารณาจากภาษาหรือถ้อยคำนะคะการพิจารณาจากภาษาจากถ้อยคำดูยังไงถ้าเป็นวรรณคดีเขาต้องยกย่องว่า มีการเขียนที่แต่งดีแล้วก็สามารถสื่อสารคำถ่ายทอดกับ อารมณ์ กระทบต่อความรู้สึกของผู้อ่านได้นี่จะเป็นวรรณคดี เพราะงานเขียนแต่ละประเภทที่ใช้ภาษาแตกต่างกันไปการวิเคราะห์การวิจารณ์และการประเมินค่าสารจึงควรยึดหลักดังนี้ หนึ่งเลยอ่านสารนั้นอย่างคร่าวครั้งหนึ่งก่อน เวลาเราจะพิจารณาว่าสารนั้นเป็นวรรณคดีเป็นวรรณกรรม หรือเป็นวรรณกรรมท้องถิ่น ควรจะต้องพิจารณาก่อนอ่านก่อนหนึ่งครั้งแล้วดูซิว่าสารที่เราอ่านเนี่ยมันเข้ากับตัวไหนนะคะข้อ2วิเคราะห์ให้ได้ว่าสารที่อ่านเป็นสารประเภทใดเช่นข่าวบทวิจารณ์คำนำเพลงบทความ ข้อ3วิจารณ์แนวความคิดในการนำเสนอของผู้เขียนสารนั้นตามลักษณะการเขียนทั้งรูปแบบเนื้อหาและการใช้ภาษา วิเคราะห์แนวความคิดและการนำเสนอดูซิว่าเขานำเสนออะไรแนวความคิดของเรื่องนี้ที่เขาเขียนถ่ายทอดไปเนี่ยมุ่งที่จะ สื่อสารถ่ายทอดอะไรให้กับผู้อ่าน ข้อ4ตีความประเมินค่าสารอย่างมีเหตุผลตามลักษณะของสารลักษณะของสารก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าวรรณกรรมต้องถูกยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าแต่งดีแต่งถูกต้อง มีความรู้สึกกระทบทางด้านของอารมณ์ วรรณกรรมก็คือจะต้องเป็นงานเขียนที่มีศิลปะผลงานเกิดจากความคิดและจินตนาการเรียบเรียงและนำมาบอกอีกทีบันทึกขับร้องและสื่อออกมาไม่ต้องได้รับยกย่องว่าแต่งดี ถ้าได้รับยกย่องว่าแต่งดีมันจะกลายเป็นวรรณกรรมวรรณคดีทันที นะคะแล้ววรรณกรรมท้องถิ่นก็คือจะต้องเป็นเรื่องราวของท้องถิ่นนั้นๆนะคะเป็นการสื่อสารเป็นการสืบทอดผ่านจาก การพูดมุขปาฐะหรือว่าการบันทึกลายลักษณ์อักษรส่วนมากจะเป็นตำนานเรื่องเล่าต่างๆของท้องถิ่นนั้นๆในการวิเคราะห์วิจารณ์ประเมินค่าสารเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจเฉพาะบุคคล รวมทั้งความรู้สึกนึกคิดของแต่ละบุคคล ประกอบด้วยเหตุผลที่ถูกต้องมาพินิจพิจารณ์ดังนั้นการวิเคราะห์วิจารณ์และการประเมินค่าสารจึงควรระมัดระวังเพื่อมิให้เกิดความขัดแย้งกับความรู้สึกนึกคิดของคนส่วนใหญ่ ที่มีความถูกต้องและไม่ถูกต้องแปลว่า เวลาเราจะพิเคราะห์พิจารณ์หรือวิเคราะห์วิจารณ์งานเขียนต่างๆเราจะต้องดูว่า มันเป็นความคิดของใคร เป็นความคิดของใครเหตุผลของใครความรู้สึกนึกคิดของใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะต้องประกอบไปด้วยเหตุผลและหลักการพิจารณาวรรณกรรมวรรณคดี นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเพื่อให้เกิดความระมัดระวัง ว่าจะมีความขัดแย้งอย่างเช่น1คิดไม่เหมือน2 2คิดไม่เหมือน3สุดท้าย3คิดไม่เหมือน1กับ2มันจะเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันเพราะว่าความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกสามัญสำนึกของแต่ละคนเหตุผลของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นด้วย นะคะ ต่อมาประเด็นที่ใช้วิเคราะห์และวิจารณ์คุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมการวิเคราะห์และวิจารณ์งานประพันธ์เท่าที่พบเห็นทั่วๆไปนักวิจารณ์นิยมพิจารณากว้างๆใน4ประเด็นดังนี้ 1. คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ความไพเราะของบทประพันธ์แต่งสวยไหมมีการใช้โวหารภาพพจน์ไหม กระทบถึงความรู้สึกของผู้อ่านไหม ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ความรู้สึกและจินตนาการตามรสความหมายของถ้อยคำและภาษาผู้แต่งเลือกใช้เพื่อให้มีความหมายกระทบใจของผู้อ่านนี่แหละคือคุณค่าด้านวรรณศิลป์ ต่อมาข้อ2คุณค่าด้านเนื้อหาสาระ อธิบายและยกตัวอย่างประกอบพอเข้าใจโดยจะกล่าวควบคู่ไปกับการวิเคราะห์และก็วิจารณ์ นะคะต่อมาข้อ3คุณค่าด้านสังคมวรรณคดีและวรรณกรรมจะสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมในตอนนั้นๆนะคะ เราจะต้องพิจารณาคุณค่าด้านสังคมสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมในตอนที่แต่งวรรณกรรมหรือวรรณคดีนั้นๆถึงจะมีคุณค่าด้านสังคมคุณค่าด้านสังคมนี้อาจจะใช้มาพิจารณาไม่ได้เมื่อวรรณคดีและวรรณกรรมนั้นผ่านระยะเวลาทางด้านของสังคมในช่วงนั้นๆมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาในข้อในเรื่องของคุณค่าด้านสังคมเราจะต้องทราบก่อนว่าวรรณกรรมและวรรณคดีในส่วนนั้นๆเนี่ย มาจากสังคมในช่วงยุคไหน ถึงจะสามารถพิจารณาสะท้อนให้เห็นภาพสภาพของสังคมในช่วงนั้นได้ว่าเป็นวรรณคดีหรือวรรณกรรม นะคะวรรณคดียังสามารถจรรโลงสังคมได้อีกด้วยจรรโลงสังคมแปลว่าการอ่านวรรณคดีเนี้ยสามารถให้ผ่อนปลนแล้วก็แบ่งเบาภาระในเรื่องของความรู้สึก ทางด้านสังคมในช่วงนั้นๆอย่างเช่น วรรณคดีในช่วงยุครัชสมัยรัตนโกสินทร์ตอนปลายเนี่ยช่วงนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางด้านการปกครองเพราะฉะนั้นวรรณกรรมหรือวรรณคดีที่ออกมาในช่วงนั้นจะเป็นในเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของการรักชาติ แล้วก็เป็นวรรณกรรมที่อ่านแล้วจะลงใจของผู้อ่าน ก็คือไม่ให้เครียดในเรื่องของสภาพการเมืองในช่วงนั้นๆนะคะ ข้อ 4 การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือเวลาที่เราอ่านวรรณกรรมหรือวรรณคดีเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มีข้อคิดไหม หรือว่าอ่านแล้วสามารถคิดอะไรได้หรือเปล่า ผู้อ่านสามารถนำแนวคิดและประสบการณ์จากเรื่องที่อ่านไปประยุกต์ใช้หรือแก้ปัญหาชีวิตในประจำวันได้ นำแนวคิดและประสบการณ์ แปลว่านำแนวคิดของผู้เขียน หรือนำแนวคิดของตัวละครที่ถ่ายทอดจากผู้เขียนเนี่ยไปปรับใช้เป็นแนวคิดในชีวิตของผู้อ่านได้ นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ติวข้อสอบตะลุยโอเน็ตตะลุยข้อสอบโอเน็ตกันนะคะ ในเรื่องของสาระวรรณคดีและวรรณกรรมในช่วงชั้นม.3 นั่นเองนะคะ มาที่ข้อที่1 เขาถามว่า สักครู่นะคะ สักครู่ เขาถามว่า คุณธรรมข้อใดสอดคล้องกับคำประพันธ์ต่อไปนี้ เป็นข้อสอบที่ใช้จริงในปีการศึกษา 2562 เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อน การฆ่าประดาสัตว์หรือประโยชน์บ่พึงมี อันว่าดวงชีวีย่อมเป็นสิ่งที่ควรถนอม เขาถามคุณธรรมที่สอดคล้องกับบทประพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเราแปลกันไปทีละอัน การฆ่าประดาสัตว์ก็เขาพูดถึงเรื่องของการฆ่าสัตว์ถูกไหม หรือประโยชน์บ่พึงมีบ่แปลว่าไม่ ในช่วงนี้เขาบอกว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยประโยชน์นะไม่มีเลยในการฆ่าสัตว์ อันว่าดวงชีวีย่อมเป็นสิ่งที่ควรถนอม เขาบอกว่าชีวิตใครอ่ะก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะถนอมควรถนอมเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้น บทประพันธ์ในข้อนี้เขาสอนถึงเรื่องของการฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์ นะคะ ควรถนอม ควรรักษา ชีวิต นะคะ การฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นตอบกตัญญูรู้คุณไหม ไม่ได้สอนเรื่องนี้ มีสติรอบคอบไหม ไม่ ซื่อสัตย์สุจริตไหม ไม่ ตอบเมตตากรุณาค่ะว่าไม่ควรฆ่าสัตว์ นะคะ ชีวิตใครก็ควรถนอมเอาไว้นั่นเอง ต่อมาข้อ2ค่ะ ข้อ2คุณธรรมในข้อใดถามอีกแล้ว คุณธรรมในข้อใดสอดคล้องกับบทประพันธ์ต่อไปนี้ สอดคล้องกับบทประพันธ์ต่อไปนี้ ไม่แบ่งแยกแตกพ้องพวกน้องพี่ จงถ้อยทีถ้อยที่อาศัยไม่เดียดฉัน เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นสำคัญ พึงยึดมั่นคุณธรรมค้ำจุนไทย เขาสอนเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ไม่แบ่งแยกก็คือสามัคคีแหละสามัคคี ไม่แบ่งแยก ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ฉันพึ่งเธอเธอพึ่งฉัน เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นสำคัญนะคะ เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นสำคัญ พึงยึดมั่นคุณธรรมค้ำจุนไทยนะเขาสอนเรื่องความอดทนไหม มีส่วนไหนที่พูดเรื่องอดทนไหม ไม่ ความกตัญญูไหม ไม่ ความสามัคคีไหม ใช่ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ3นะคะบทประพันธ์นี้สอดคล้องกับคุณธรรมในเรื่องของความสามัคคีนะคะ ต่อมานะคะ สาระวรรณคดีและวรรณกรรมในตัวชี้วัดม 3/2 วิเคราะห์วิถีไทยและคุณค่าจากวรรณคดีและวรรณกรรมที่อ่าน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะมีข้อสอบอะไรบ้าง เขาบอกว่าอ่านคำประพันธ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ข้อที่1 ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อมเพิดผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมดเว้นแต่ชั่วดีกระด้าง ห่อแก้หรือไหว โอ้ยคำนี้เขาบทประพันธ์นี้เขาสอนถึงเรื่องอะไร ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันบ้าง แปลว่าคนเนี่ยมันก็เหมือนมันก็คล้ายกันบ้างแตกต่างกันนิดหน่อย ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง คนนี้อาจจะขาว คนนี้อาจจะผู้หญิง คนนี้อาจจะผู้ชาย ก็คล้ายคลึงกัน ก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ ความรู้อาจเรียนทันกันหมด บางคนเนี่ยฉลาดเท่ากัน โง่เท่ากัน หรือว่าปานกลางเท่ากัน เว้นแต่ดีชั่วกระด้าง ห่อแก้หรือไหว แปลว่าอะไรคะ เว้นแต่ความดีความชั่ว อาจจะผิวเหมือนกัน ขาวเหมือนกัน ดำเหมือนกัน ผิวสีน้ำผึ้งเหมือนกัน เพศหญิงเหมือนกัน เพศชายเหมือนกัน ตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวเล็กเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่จะไม่เหมือนกันเลยคือความชั่วกับความดีนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยทำความชั่วความดีเท่ากันไหม ไม่ มาดูโจทย์ก่อน โจทย์เขาถามว่าคำประพันธ์ข้างต้นแสดงคุณค่าด้านใดอย่างชัดเจน เนื้อหาความรู้ไม่ ข้อคิดในการใช้ชีวิตไม่ เอ้ย ข้อคิดในการใช้ชีวิตถูกนะคะ ถูกต้องนะคะ แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของด้านการใช้ชีวิต แปลว่าคุณจงใช้ชีวิตให้ทำความดีความชั่ว ต้องมีสติในการทำความดีความชั่ว เพราะว่าถึงเราจะเป็นคนเหมือนกัน แต่ความชั่วของเรามันไม่เท่ากันนั่นเอง ต่อมานะคะในข้อที่2คำประพันธ์ต่อไปนี้แสดงถึงวิถีชีวิต ไทยเรื่องอะไรมีเรื่องคุณค่าทางด้านสังคมเข้ามาเกี่ยว คุณค่าทางด้านสังคมเข้ามาเกี่ยวนะคะ วิถีชีวิตไทยวิถีชีวิตของคนไทยของเรานั่นเอง ต่อไปนี้แสดงถึงวิถีชีวิตในเรื่องใดเอามาอ่านกันก่อนทำบุญบุญแต่งให้เห็นผลคือดังเงาตามตนติดแท้ ผู้ทำอกุศลกรรมติดตามนาดุจจากเกวียนเวียนแล่ไล่ต้อนตีโคน ทำบุญแปลก่อนทำบุญบุญแต่งให้เห็นผลแปลว่าอะไรคะทำบุญความดีทำความดีความดีก็เห็นผลเลยทันทีโป๊ะเป๊ะนะเห็นดังเงาตามตนติดแท้แปลว่าถ้าคุณทำดีเนี่ยแปลว่าความดีนั้นมันจะปรากฏ ขึ้นมาทันที เหมือนเงาตามตัวเลย ผู้ทำอกุศลกรรมติดตามนาใครทำกรรมทำอกุศลทำไม่ดีไว้มันก็จะตามติดชีวิตคุณไปเรื่อยๆ ดุจดังจักเกวียนเวียนแลไล่ต้อนตีโคนจากเกวียนเกวียนนี้ก็คือเกวียนที่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ ก็คือเกวียนที่มันใช้ น้องวัวน้องควายลากนั่นเองเกวียน เวลาเกวียนเนี่ยมันหมุนไปใช่ไหมคะหมุนไป มันก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ นะคะก็เหมือนกรรมนั่นแหละถ้าคุณทำกรรมกรรมมันก็จะเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ เรามาดูกันว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตในเรื่องใดของสังคม ประเพณีไหมไม่ นะคะประเพณีเราไม่ได้สอนถึงเรื่องของประเพณีถูกไหม มีประเพณีไหนไหมคะไม่มีศิลปกรรมไหมไม่ความเชื่อไหมใช่ค่ะสอนในเรื่องของความเชื่อความเชื่อในเรื่องอะไรความเชื่อเรื่องบาป บุญ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาสอนแบบนี้นะคะข้อ3อ่านคำประพันธ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ3นะคะเขาบอกว่ายามเช้าฉันไหว้พ่อแม่ก่อนไปเรียนก่อนขีดเขียนฉันไหว้ครูด้วยรักตอนเที่ยงเที่ยงฉันทักทายคนรู้จักยามค่ำก่อนนอนพัก กราบพระเอ่ย เขาบอกว่ามาอีกแล้ววิถีไทย คำประพันธ์ข้างต้นแสดงวิถีไทยในเรื่องใดเอ๊ะ ชามเช้าในฉันไหว้พ่อแม่ ก่อนขีดเขียนฉันก็ไหว้ครูด้วยตอนเที่ยงฉันทักทายคนรู้จักยามค่ำก่อนนอนฉันกราบพระ สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของอะไรคะ คุณค่าของเวลาไหมไม่ถึงจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาพูดตอนเช้าตอนเที่ยงก็ไม่ได้แสดงถึงคุณค่าของเวลา การรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีไหมใช่ เพราะว่ามันมีเรื่องของการอะไรมาคะการไหว้ การทักทายการกราบพระ ขนบธรรมเนียมของประเพณีไทยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2นะคะ ข้อ3คำประพันธ์ข้างต้นไม่กล่าวถึงเรื่องใด กาลเทศะกล่าวจ้ะกล่าวในช่วงนี้วรรคหนึ่งกับวรรคที่2จงรักภักดีมีไหมเว้นไว้ก่อนสัมมาคารวะมีไหมมีกล่าวในเรื่องของวรรคที่2และวรรคที่1อัธยาศัยไมตรีฉันทักทายคนรู้จักมีไหมคะมีในวรรคที่3เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาไม่ได้กล่าวเลยในบทประพันธ์ข้างต้นก็คือข้อ2นั่นเองความจงรักภักดีไม่ได้มีบอกนะคะ ข้อ5จากคำประพันธ์ข้างต้นจากคำประพันธ์ต่อไปนี้คำประพันธ์วรรคใดสะท้อนให้เห็นความเชื่อในสังคมไทยใหม่แล้วนะคะคุณค่าทางด้านสังคม ความเชื่อนะคะ มาดูซิว่าคนเราในสังคมไทยเขาจะเชื่อเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยคือเรื่อง บุญ บาป อะไรอีก ทำอะไรได้อย่างนั้น ได้อย่างนั้น วาสนาเนี่ยสู้ไม่ได้ อย่างนี้คนเราในสังคมไทยมักจะเชื่อในเรื่องแบบนี้ มาดูกันในเรื่องของบทประพันธ์เขาบอกว่าจะแข่งเรือแข่งพายพอแข่งได้ใช้ฝีมือกายแข็งแรงอันแกร่งกล้าเอาแปลเลยเขาบอกว่าแข่งเรือแข่งพายเนี่ยแข่งได้ คุณมีฝีมืออันแรงกล้าเนี่ยคุณสามารถชนะเขาได้เลย บางคนรวยแต่เกิดเลิศปัญญาแข่งบุญแข่งวาสนาอย่าแข่งเลย แข่งบุญแข่งวาสนาอย่าแข่ง เขาเชื่อกันอย่างนั้นจริงไหมในสังคมไทยเรา ต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหน บางคนโห รวยมากเกิดมาเลิศปัญญา แต่ว่าทำไมถึงไม่ได้เรียนในที่นี้ ทำไมเขาถึงไม่ได้ทำงานอาชีพนี้เพราะว่าอะไรคะ แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยอย่าไปแข่งกับคนอื่น บางคนเนี่ยเก่งมากเลย รวยมาก แต่ว่าวาสนาไม่มีกับที่นั้นๆนะคะวาสนาไม่มีกับที่นั้นๆคุณก็จะไม่ได้อยู่ในที่นั้นๆเพราะฉะนั้นจากคำประพันธ์ต่อไปนี้คำประพันธ์ใดสะท้อนให้เห็นความเชื่อในสังคม คำประพันธ์ตอนนี้ค่ะวรรคที่4แข่งบุญแข่งวาสนาอย่าแข่งเลยสะท้อนให้เห็นถึงสังคมทันที นะคะ ต่อมาในข้อที่6ข้อที่6นะคะ คำประพันธ์ต่อไปนี้ไม่ได้มาแล้วคำว่าไม่ได้แสดงคุณค่าของเรื่องใด ความรู้เปรียบได้กับศาสตราศาสตราที่นี้แปลว่า อาวุธนะคะ เป็นเครื่องเสริมปัญญามหาศาลเขาบอกไหมว่าในช่วงวรรคเนี้ยเขาบอกไหมว่าความรู้เปรียบได้กับตาความรู้เขาบอกว่าให้ความรู้มาตีกับอาวุธไหมไม่เขาเปรียบถึงความรู้เนี่ยเหมือนอาวุธเฉยๆ เป็นเครื่องเสริมปัญญาก็คือความรู้เป็นเครื่องเสริมปัญญามหาศาลนั่นเอง จึงควรเพียรเขียนอ่านให้ชำนาญเรียนรู้เอาไว้เถิดจะเกิดผลเรียนไปเถิดเขียนไปเถิดจะได้ชำนาญพอให้การกิจสำเร็จจำเริญถูกไหมถูก ถ้าสมมติเรามีปัญญาเรามีความรู้ประดับปัญญา การกิจสำเร็จจำเริญเอาถูก ทั้งความรู้จากตารางจากแบบเรียนถูกไหม ถูกความรู้เนี่ยได้ทั้งตารางแล้วก็แบบเรียนเลยจากข่าวสารข่าวสารก็คือความรู้ได้จากข่าวสารและเรื่องของการเขียนมากมายใช่พึงรอบคอบและกลั่นกรองให้ถ้วนถี่ถูกเวลาเราอ่านอะไรก็ตามพึงรอบคอบอ่านกรองก่อนว่าอะไร มันคืออะไรถ้ามีปัญญามากพอก็คืออ่านกลั่นกรองแล้วว่าก็ดูซิว่า บทความเนี้ยเขาต้องการสื่อสารถึงเรื่องอะไรอ่ะเพื่อให้มีศาสตราวุธเก่งกล้าศาสตราวุธในที่นี้เขาเปรียบถึงความ รู้ คำประพันธ์กลับไปอ่านโจทย์คำประพันธ์ต่อไปนี้ไม่ได้แสดงถึงคุณค่าของเรื่องใด เรื่องของวิชาความรู้เขาบอกไหมบอกว่าให้เด็กเรียนวิชาความรู้เอาไว้ การคิดวิเคราะห์บอกไหมบอกนี่จ้ะ กลั่นกรอง3อาวุธยุทโธปกรณ์ถึงเขาจะพูดถึงศาสตราวุธแต่เขาไม่ได้พูดถึงอาวุธ เขาเปรียบเทียบเฉยๆว่าความรู้เนี่ยเหมือนศาสตราวุธ ไม่มีส่วนไหนที่บอกอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่มีเลยบอกดาบบอกค้อนไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3ค่ะ นะคะตอบข้อ3ต่อมาในข้อที่7ข้อใดไม่สะท้อนภาพวิถี ด้านวิถีไทยด้านความเชื่อมาอีกแล้วความเชื่อ นะคะ ข้อ7ข้อใดไม่สะท้อนภาพวิถีไทยด้านความเชื่อ โอ้บาปกรรมน้ำนรกนี้มาแล้วนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอายโหนรกความเชื่อเลย บาปกรรมเนี่ยนะมันเหมือนน้ำนรกเลยเจียวอกเรา ข้อ2มาถึงบางธรณีทวีโศกยามวิโยกยากใจให้สะอื้น ยังไม่เห็นความเชื่อ ทั้งโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาเวลาคนเราเป็นโรคเนี่ยเขาจะชอบโทษอะไรคะชอบโทษเวรกรรมหมูจะเป็นโรคยังเป็นเวรกรรมแน่นอนนะคะมีความเชื่อในเรื่องของการทำกรรมทำบาปมาแล้ว แม้กำเนิดเกิดชาติใดเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดเป็นความเชื่อ แม้กำเนิดเกิดชาติใดๆ การเวียนว่ายตายเกิดขอให้เป็นข้าฝ่ายธุลีเพราะฉะนั้นไม่สะท้อนให้เห็นภาพถึงด้านของความเชื่อของไทยก็คือตอบข้อ2 ต่อมานะคะในข้อที่ 8 บุคคลใดมีแนวทางดำเนินชีวิตไม่สอดคล้องกับคำประพันธ์ กับข้อคิดของคำประพันธ์ข้างต้น 1. ถึงไม่มีไฟฟ้าใช้น้อยแต่น้องชายก็จุดเทียนเพื่อฝึกทำโจทย์เลข ไม่สอดคล้องกับข้อคิดคำประพันธ์ข้างต้น พี่สาวขอเงินเพื่อซื้อตั๋วไปชมวอลเลย์บอลที่เมืองโปแลนด์ บีสู้นะคนเนี้ยบีพยายาม อันนี้ไม่สู้เลย ไม่สู้ ขอเงินเลย พี่ชายมุ่งมั่น พยายามแล้ว เขาพยายาม น้องสาววางกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม ทั้งๆที่อยู่ตามลำพังสู้แล้ว พยายามแล้ว เพราะฉะนั้นตอบในด้านลบมากที่สุด ก็ต้องตอบข้อที่2นะคะ เพราะว่าเขาขอเงินเลยนะคะ ไม่มีความสู้ ไม่มีความพยายาม นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของการติวข้อสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ในสาระวรรณคดีและวรรณกรรมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ